สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหัวใจนักสู้ครับ
No doubt that they are going to win this gold.
และนั่นก็คือวินาทีการสร้างประวัติศาสตร์ และภาพความสำเร็จของทีมบ็อกเซียทีมชาติไทย ที่สามารถคว้าเหรียญทองในพาราลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบ ที่โตเกียวได้สำเร็จ และกลายเป็นทีมกีฬาบ็อกเซียทีมแรกของโลก ที่สามารถครองแชมป์พาราลิมปิกเกมส์ได้ สาม สมัยซ้อน ซึ่งเส้นทางในการสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร พวกเขาจะต้องต่อสู้อย่างไรบ้าง วันนี้นะครับ พวกเขาจะมาเปิดเผยให้เราได้รับชมและชื่นชมกันอีกครั้ง กับทีมกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยครับ
ทางสมาคมอ่ะคือนายกเลยก็เหมือนมีเป้าหมายร่วมกันสิ่งแรกที่ท่านกล่าวก็บอกว่าผมอยากเห็นประเภทรางไปพาราลิมปิกที่โตเกียวแล้วส่วนประเภททีมท่านนายกบอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำให้ได้ แชมป์สมัยที่สามนะ อย่างเงี้ยโอ้โหตอนนั้นเราเราเรารู้สึกว่าในระหว่างทางที่เราไปเนี่ยมันมีอุปสรรคมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยน กติกาหลายตัว แม้กระทั่งลูกบอล นักกีฬาห้ามเล่นแบบนี้ห้ามทำแบบนี้เปลี่ยนต้องมีชายต้องมีหญิง และอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามหาวิธีทางแก้ไขเพื่อให้มันมาสู่พาราลิมปิกได้
ก็หนักใจครับการที่เราจะไปป้องกันแชมป์นั้นมันผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ กดดันมากครับเพราะว่าเราไปทำแบบแชมป์มาได้สองครั้งแล้ว การไปคว้าสมัยที่สามนั้นเป็นเรื่องที่แบบกดดันจริงๆครับ
ซ้อมมันค่อนข้างที่จะหนัก เพื่อที่จะไปป้องกันแชมป์สมัยที่สามแต่ก่อนที่จะแข่งขันเนี่ยความกดดันเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วแหละ คือสำหรับการเป็นแชมป์เนี่ยว่ายากแล้วนี่เป็นแชมป์สมัยที่สามอีกครับแล้วบวกกับเราไม่ได้แบบออกไปแข่งเลยมันเป็นเวลาเป็นเป็นปีครับเราไม่ได้ไปเจอคู่แข่งเลย เราก็ไม่รู้ว่าเขายังเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
ตั้งแต่มีการระบาด ของโควิดช่วงแรกๆใช่ไหมครับเราก็มีการซ้อมที่แบบแทบจะไม่ได้ขาดเลยครับแล้วก็การตั้งเป้าหมายไว้ก็พวกเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะไปคว้าแชมป์สมัยที่สามให้ได้ครับสำหรับประเภททีมนะครับ
และทีมบ็อกเซียทีมชาติไทยก็เจอบททดสอบที่หนักหนาสาหัสอย่างที่คาดไว้จริงๆ เมื่อทั้งต่อวัชรพลวงศากัปตันทีม และเจมส์วรวุฒิแสงอัมพา นักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยมือวางอันดับที่หนึ่งของโลก ต่างพลาดเหรียญในประเภทบุคคลมาทั้งคู่ โดยวัชรพลพลาดท่าพ่ายให้กับนักกีฬาจากญี่ปุ่น ทำได้เพียงเหรียญเงินในคลาส บี ซี สอง และเจมส์ก็พลาดท่าให้กับคู่ปรับเก่าจากบราซิลในรอบชิงเหรียญทองแดงในคลาสเดียวกัน ซึ่งนั่นก็บั่นทอนกำลังใจของทั้งคู่ลงไปไม่น้อย แต่ด้วยหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาจึงต้องพยายามลืมความผิดหวัง และทุ่มเทให้กับประเภททีมอย่างถึงที่สุด
ผมคิดว่าถ้าผมมัวจมปักอยู่กับตรงนั้นใช่ไหมครับแล้วทีมทีมก็ยังรออยู่แล้วถ้าเรามัวแต่เสียใจครับมันจะส่งผลต่อประเภททีมอย่างมากเลยครับ วิธีการตัดผมก็แบบ ผมตัดว่าไม่เป็นไรครับพูดในใจว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ คือเอาใหม่กับประเภททีมนะครับ
เรากลับไปแก้อะไรก็ไม่ได้นะเราต้องมามามุ่งมั่นกับรายการที่เหลือคือประเภททีมครับเราจะเอาแชมป์ให้ได้อย่างเงี้ยมันเหมือนเราเราต้องตั้งใจมากขึ้นเราต้องแบบ ทำจิตใจให้แบบเข้มเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ
และแม้จะรวมใจฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้ จนสามารถพาทีมบ็อกเซียทีมชาติไทย เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ แต่หนทางก็ไม่ได้ง่ายดาย เมื่อในรอบชิงชนะเลิศต้องโคจรมาเจอกับทีมชาติจีน ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรก ทีมชาติจีนเป็นทีมเดียวที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ฉะนั้นการเจอกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศจึงเป็นการบ้านที่หนักหนาสาหัสไม่น้อยกับทีมบ็อกเซียทีมชาติไทย
เอ่อถามว่ารู้สึกยังไงก็ อย่างแรกก็คือเราแพ้จีนมารอบแรกใช่ไหมครับ มันก็แน่นอนครับคือทุกคนในทีมครับกดดันครับเพราะว่า มันเหมือนเป็นรอยแผลครับแบบทำให้แบบทีมเนี่ยครับตอนนั้นรู้สึกว่าทุกคนแบบสมาธิเสียไปอะครับช่วงช่วงช่วงหนึ่งอะครับกดดันครับก็ยอมรับว่าทั้งทีมก็กดดันพอสมควรครับ
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่เราจะต้องเจอจีนอีกครั้งนะครับก็คือหนึ่งเรื่องสภาพจิตใจเลยอันดับแรกคือต้องมาพูดง่ายๆ modify เรื่องสภาพจิตใจหมดเลยก็คือเฮ้ยทำยังไง คุณจะต้องลดความเครียดที่มันเกิดขึ้นในขณะแข่งขันให้ได้นะครับอันดับแรกเลยอันที่สองการวางแผนรูปแบบจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด อันนี้ฮะคือตำแหน่งรูปแบบการวิธีการเล่นใครเล่นก่อนการเล่นหลัง ความละเอียดต้องเพิ่มมากขึ้น ความรัดกุมต้องเพิ่มมากขึ้นอันนี้ครับคือสิ่งที่วางให้กับเด็ก
และทีมบ็อกเซียทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะทีมชาติจีนและสร้างประวัติศาสตร์ในพาราลิมปิกได้อย่างไร ช่วงหน้าเรามีคำตอบ ส่วนช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของหัวใจนักสู้นะครับ ซึ่งเรายังคงอยู่กับเส้นทางการสร้างประวัติศาสตร์การเป็นแชมป์สามสมัยในพาราลิมปิกเกมส์ของทีมบ็อกเซียทีมชาติไทย ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยต้องพบกับคู่ปรับสำคัญอย่างทีมชาติจีน ซึ่งในรอบแรกนะครับก็ถือว่าเราเคยพ่ายแพ้มาแล้ว แต่ด้วยความเป็นนักสู้และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เหล่านักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยทุกคนก็สามารถรวมใจกัน จนสามารถพลิกสถานการณ์นะครับจากการตกเป็นรองในช่วงแรก กลับมาทำแต้มแซงและชนะในที่สุด และกลายเป็นทีมบ็อกเซียชาติแรกนะครับที่คว้าแชมป์จากพาราลิมปิกได้สามสมัยซ้อนครับ
ความรู้สึกแรกคือแบบโคตรสะใจอะพี่ เหมือนแบบมันปลดล็อกตัวเองด้วยครับหลังจากที่เราพลาดบุคคลมาแล้วอะ ผมแทบจะร้องไห้เลยอะแบบมันมันมันจุกอะพี่
ตอนนั้นสมองมันแบบโล่งไปหมดเลยครับเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยครับตอนนั้นมันแบบแบบ เราทำตามเป้าที่เราวางไว้ได้สำเร็จครับเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกจริงๆครับมันแบบดีใจมากครับ มันเหมือนเป็นแบบ เราสร้างตำนานไปแล้วครับ
That has done it. There, it, it's not, it's not.
ถ้าเป็นบทเรียนสำหรับการแข่งขันนะครับหนึ่งเลยคือเราเราจะประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้เลย สภาพจิตใจอ่ะเราต้องเข้มแข็งครับเราอย่าไปเอาแชมป์โลกไปอะไรมาแบกไว้ผลงานมันจะออกมาไม่ดีเลย แล้วเราก็ต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง คือเนี่ยคือบทเรียนเลยว่าเราจะหยุดพัฒนาตัวเองต่อไปไม่ได้แล้วเราต้องซ้อมให้หนักขึ้นนะครับ
คือผมมองว่าอุปสรรคอะครับคือถ้าเราก้าวข้ามมันไปช่วงช่วงนั้นได้นะครับคือในช่วงช่วงหนึ่งปัญหามันอาจจะยากครับแต่ถ้าเราพยายามแก้ไขได้แล้วมันจะแบบมองปัญหาที่ย้อนหลังมานะครับมันจะเป็นเรื่องเล็กเลยครับก็ผมเข้าใจครับว่าช่วงนี้ทุกคนก็มีปัญหากันหมดครับคือถ้าเราสามารถ ข้ามปัญหานี้ไปได้แล้วทุกคนก็จะแบบ จะแบบเจอหนทางสว่างครับ
สิ่งที่คิดอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือ กีฬาที่ผมทำอยู่ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่าพร้อมอ่ะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สมบูรณ์แบบมันอาจจะไม่ใช่เมื่อไปเจอกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเราคิดว่าวันนี้เรามีพร้อมซะทุกอย่างวันหน้าเราอาจจะไม่มีก็ได้นะครับก็อยากให้มีสติอยู่กับตัวตลอดนะครับ ในเรื่องของการทำใดๆก็แล้วแต่ครับ
ก่อนอื่นผมก็ต้องอยากขอบคุณคุณ naiyanobh bhirombhakdi นะครับก็นายกต่อยของเราที่ทำให้ทีมบ็อกเซียนะครับได้มีสถานที่ฝึกซ้อมแห่งนี้ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับคุณ chutinant bhirombhakdi ครับ ก็ขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับคือ อยู่เบื้องหลังทุกอย่างทุกความสำเร็จครับที่พวกเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะท่านครับก็อยากขอบคุณบริษัท เอ โอ ที ครับที่มอบโอกาสดีๆให้ผมได้เข้ามาอยู่ในบริษัทครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทบิโตนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ผมแล้วก็สนับสนุนผมมาโดยตลอดครับ แล้วที่สำคัญก็คือขอบคุณโค้ชนะครับผู้ช่วยทุกคนแล้วก็นักกีฬาเพื่อนในทีมทุกคนนะครับ ที่ ร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตโควิดจนทำให้เราแสดงศักยภาพได้ออกมาได้อย่างเต็มที่ที่สุด แล้วก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวนะครับที่คอย support ผมตลอด
ขอบคุณ ทู โฟร์ ยู ด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้พวกเราครับ
ขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจให้นักกีฬาพาราลิมปิกครั้งนี้ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับหัวใจตัวเองครับ ที่ไม่ยอมแพ้ครับ
จะหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไร จะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป Pushes up, and that is it. That has done it.
และทีมบ็อกเซียทีมชาติไทยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง หรืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับ ที่ส่งต่อให้กับคุณผู้ชมได้มีหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ จนประสบความสำเร็จแบบพวกเขาได้นะครับ แล้วกลับมาพบกับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บทเรียนสำหรับการแข่งขันนะครับสภาพจิตใจเราต้องเข้มแข็งครับเราจะประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยแล้วเราก็ต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง